อ่านี่เป็นการทดสอบนะครับแบตธรรมดากับลิเธียมนะครับต่อพ่วงให้เป็นเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับต่อขนาน เฮ้ยไม่ใช่ต่ออนุกรมนะครับ กับล้อฮับให้ไอตัวนี้เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับก็อ่าแบตสามลูกแบตธรรมดาสามลูก กับตัวนี้สามสิบหกนะครับ อ่ะได้ไหมนะครับ ตอนนี้ใช้สปาร์คหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับดูล้อนะครับ โอ้โหได้นะครับแค่ลองก่อนนะครับเพราะว่าผมใช้สายแค่ทดลองครับเล็กๆเอง กลัวนะครับโอเคนะครับ แค่นี้ก็ทีนี้ก็จะทำให้มันเต็มระบบนะครับอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดปิดจริงไหมครับ อ้าว ปิดอะไรเนี่ย ปิดยังทำงานอยู่ อืมสงสัยปิดไม่ไม่ถูกอ่ะตัวนี้เป็นอ่าสวิตช์ความเร็วสูงนะครับผมทำไว้ก็คือ โอ้โหความเร็วสูงมากจริงๆครับ คือความเร็วสูงมากครับ อันนี้บิดไม่กล้าบิดมากนะครับก็คือแบตไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่อ่าโอเคนะครับ เท่าไหร่สามหรือเปล่า
อืม
ใช่แล้วอ่า มาดูนะครับก็คือสิบสองโวลต์ ตัวนี้ก็สิบสองนี่ก็สิบสองครับ อ่ายี่สิบสี่สามสิบหกตัวนี้ก็สามสิบหกแปดสิบกว่านะครับได้แปดสิบกว่าตอนนี้ ก็ทดสอบดูแค่นั้นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ต่อสายใหญ่อันนี้ผมแค่ทดสอบแต่สามเลยบอก อ่าก็ใช้แค่สายเล็กก็คือ นี่นะครับแบตลิเธียม ผมจะเอา อ่าสีแดงนะครับ พี่จะเอาสีดำก็ได้ครับผมเอาสีแดงเข้าเข้าดำของลิเธียมนะครับ ไอออนอะไรฟอสเฟตนะครับแล้วก็ เอา ของลิเธียมเนี่ยเข้า เข้าไปหากล่องเลยนะครับกล่องก็ ก็จะเข้าสี สีม่วงเทานะครับ สีม่วงเทาที่กล่องนะครับ อ่าแล้วก็เข้าตัวนี้จะจะมาจากแบตนะครับมันจะมี B บวก B ลบอยู่นะครับ อ่าระบบไฟก็ยังติดอยู่นะครับเห็นไหมติดแล้วไม่รู้จะขาดไหมผมบอก ผมใส่เป็นเอ่อไฟ ไฟตัวนี้เนาะ เป็นเป็นไฟไอไฟหัวฉีดนะครับ โอ้มีเสียงปักปักด้วย
แม่จ๋าหนูไปเล่นน้ำหัวแล้ว
โอ้โหสิบสองโวลต์แล้วเนี่ย
กินก็ไป
เดี๋ยวสิบสองโวลต์ทำงานแล้วนะครับเนี่ยสิบสองโวลต์ทำงานแล้วครับ ยังไม่ต่อลงดินเลยต่อทำงานแล้วนะครับนี่ เปิดไฟเลี้ยวจะขาดไหมเนี่ย ไม่ขาดนะครับโอ้โหแสดงว่าน่าจะเข้าระบบแล้วนะครับ
พ่อ
อ่า
พ่อ
อ่าขออีกทีหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้เป็นความเร็วสูงครับผมจะเร่งนิดนิดเดียวนะครับเพราะว่า สายไฟมันเล็กผมแค่ทดลองนะครับอย่าว่ากันนะครับ โอ้โห โอเคครับสำหรับคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ